วิธีเช็คผู้แนะนำนะครับ ผู้เชิญนะครับ หรือว่าที่ปรึกษานะครับ ในแอปของมีตังเนี่ยจะเรียกว่าผู้ที่เชิญฉันนะครับ ให้เราจิ้มตรงนี้นะครับ ตรงผู้ที่เชิญฉันเห็นไหมครับ จิ้มไปตรงนี้นะครับ แล้วก็แคปภาพนะครับ แล้วก็ส่งให้ผู้ที่เชิญนะครับ ดูว่าใช่ไหมถูกต้องไหมสมัครถูกไหมนะครับ แล้วก็ขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับ ใครที่สมัครกับผมนะครับ ครูเอกนะครับ ก็ให้ติดต่อหาผมนะครับ มาที่ไลน์นี้ด้วยนะครับ เนี่ยไลน์นี้นะครับ @exstepsa เนี่ยนะครับ ทักไลน์มาเลยนะครับ แล้วผมมี sale page แจกให้ด้วยนะครับ sale page มูลค่า 35,000 บาทนะครับ แจกฟรีไม่ต้องไปทำเองนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าของแถมมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่าง sale page ที่คุณจะได้รับนะครับ ถ้าร่วมงานกับผมก็จะมี sale page แบบนี้แจกให้นะครับ หน้าตาจะเหมือนเว็บไซต์ผมเลยนะครับ ที่คุณจะได้ แต่ว่าจะเปลี่ยนตรงผู้แนะนำที่ปรึกษาเนี่ยจะเป็นรูปคุณนะครับ เป็นชื่อคุณลิงก์ไป Facebook คุณ แล้วก็เบอร์โทรของคุณ แล้วก็ Line ID ของคุณนะครับ และที่สำคัญก็คือลิงก์สมัครนะครับ ปุ่มสมัครเนี่ยจะเด้งไปในหน้าลิงก์สมัครของคุณเลยนะครับ แล้วก็ผมจะเลื่อนไปให้ดูนะครับว่าทีมเราเนี่ยจะได้โปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ โปรโมชั่นเดือนนี้นะครับ คนที่สมัครร่วมทีมกับเรานะครับ สิ่งที่คุณจะได้รับนะครับคือ 1 sale page แบบนี้มูลค่า 35,000 บาทฟรีนะครับ ข้อ 2 คุณจะได้วิดีโอแนะนำธุรกิจนะครับ มูลค่า 3,500 บาทฟรี และคุณจะได้กลุ่มปรึกษางาน VIP มูลค่า 999 บาทฟรีนะครับ รวมของแถมจากทีมครูเอกนะครับ มูลค่ารวมกันทั้งสิ้น 39,499 บาทฟรีนะครับ ทีมเรานะครับจะสอนให้คุณเป็นมืออาชีพในการโปรโมทโฆษณานะครับ ช่วยโปรโมททำการตลาดแอปนะครับ ตัวอย่างนะครับ คุณจะเห็นว่าผมทำสอนงานไว้นะครับ ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ 9 ช่องทางเลยนะครับ 9 ช่องทางเนี่ยจะเป็น 9 ช่องทางที่เราสามารถนะครับ โปรโมททำการตลาดโฆษณาแอปได้นะครับ ของผมจะมีเห็นไหมครับ lordofwealth.com นะครับ ใครอยากทำเว็บไซต์ส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวผมสอนให้ Line นะครับ เป็น Line OA @exstepsa เห็นไหมครับ แล้วก็มีแฟนเพจนะครับ Metanger.com มี Facebook Profile ส่วนตัวนะครับ เอกชัยท้ายเมือง มี YouTube นะครับ ครูเอก Lord of Wealth มี TikTok นะครับ ก็ ID @exstepsa มี IG นะครับ Instagram ก็ lordofwealth.ig นะครับ มี Twitter เป็นเอกสเตปซ่าแล้วก็เบอร์โทร 065-629-3915 นะครับ ก็ฝากแจ้งข่าวนะครับ ใครที่ สมัครโดยตรงกับผมนะครับ มีผมเป็นผู้แนะนำอย่าลืมนะครับ ติดต่อมาขอรับ ของแถมทั้งหมดด้วยนะครับ ก็ให้ทักผมมาที่ LINE นี้นะครับ เน้น LINE เลยนะครับ ผมจะติดต่อทาง LINE เป็นหลักนะครับ @เอกสเต็ปซ่าสะกดตามนี้เลยครับ แล้วเจอกันใน LINE นะครับ สวัสดีครับ